อะไรกันนะ skin ฟรีสวยๆมาอีกแล้วเหรอครับเนี่ย และนี่คือมวยสงกรานต์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาในธีมไม่เล่นน้ำใส่ชุดกันฝนมาอย่างดี ก็บอกเลยนะครับว่าช่วงนี้ skin ฟรีของ อาร์ โอ วี เนี่ยเขาทำโมเดลออกมาได้สวยงามจริงๆนะฮะ รายละเอียด detail ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม สังเกตว่าแว่นนี่ก็เป็นแว่นเกมเมอร์นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่รองเท้านี่ก็อย่างจ้าบนะครับทันสมัยสุดๆก็สำหรับมวยเกมนี้นะครับผมแอบ spoil ไว้ก่อนเลยนะครับว่าโคตรตึงเล่นยากมากๆนะมันจะเป็นการสู้ชีวิตหน่อยๆนะแต่ว่าสนุกในแบบตึงๆนะฮะดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแต่ละคนนะฮายาเตะอย่างนี้ลีเลน่าอย่างนั้นนาคอนนี่พิ้วสุดๆกว่าจะได้แต่ละ kill นี่คือแบบเลือดตาแทบกระเด็นนะก็สำหรับใครที่พร้อมจะไปลุย rank กับมวย skin ใหม่สงกรานต์แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปลุยกันเลยครับผม Lucky Coin Season สาม เติมเสร็จแจกสามเด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาทเด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแพ็คแจกทุกชั่วโมงเด้งที่สองเติมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมายเด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีกสอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะสงกรานต์กันแล้วนะครับ จี เอ็ม เขาก็ใจดีนะครับผมมี skin สงกรานต์มาแจกฟรีถึงสอง skin นะครับไม่ว่าจะเป็นทีริหรือว่า D gerrad raz นั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับมวยเนี่ยก็จะออกแบบมาในเชิงที่แบบว่าไม่เล่นสงกรานต์นะครับเป็น introvert ใส่ชุดกันฝนอะไรอย่างนี้นะจะเป็นกิมมิคสนุกๆของเขานะครับผมจังหวะนี้ก็ trade lane ไปกรุบกริบนะครับด้านล่างมีทางโอ้ย แต่ละตัวฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบมวยผมเล่นยากจัดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฮายาเตะนะครับลิเลียนาโอ้โหนาคอสคือดุกดิกได้หมดอ่ะวันนี้ผมจะ skill โดนหรือเปล่านะครับเออแต่ยังดีครับมีกบช่วยอยู่นะจังหวะนี้มืนรัวๆไปสิครับโอ้โหบอกเลยว่าการที่เราจะทำแบบนี้ได้นะครับผมน่าจะเป็นช่วงต้นเกม <laughs> ช่วงกลางเกม late game นี่ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับว่าแบบ skill เราจะว่าวเยอะขนาดไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเกมนี้ผมเล่นผิดพลาดอะไรตรงไหนเนี่ยต้องขอโทษไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแบบนี้เลยนะครับผมเออแล้วก็ช่วงนี้ผมโดนคนดูดุเรื่องรดน้ำดำหัวบ่อยมากครับเพราะว่าแบบเออผมเหมือนผมแบบไม่ค่อยได้กดใช้ใช่ไหมก็พูดตรงๆเลยว่าแบบใช้ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับที่ปรับมาใหม่นะเหมือนมันจะมีแบบ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ต้องงัดทางด้านของแข้งก่อนนะฮะดักทางไปเรียบร้อยครับว้าว <laughs> เฮ้ยเผลอว่ะนะครับไอ้ skill รดน้ำดำหัวนี่เราต้องใช้ใกล้ๆเพื่อนด้วยถูกต้องไหมฮะเพื่อนเราก็จะแบบได้ด้วยคือปกติมันจะได้คนเดียวอ่ะเออแต่ตอนนี้รดน้ำดำหัวสามารถแบบฮิวให้เพื่อนได้นะครับเออก็เจ๋งดีนะฮะแต่ว่าผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลิกสงสัยก่อนกูจะตุยเฮ้ย สักหน่อยป่ะล่ะ ยังไงครับจังหวะนี้รวบโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เขามาเยอะกว่า มาตั้งสี่คนนะครับเออแต่ทีมแล้วก็มาเหมือนกันนะคีล่ายังไงครับ โป๊กไปไม่โดนใครรวบมายกแล้วก็ skill เรียบร้อยครับผมแลกกันไปครับเอ้ยไม่แลกนี่หว่าทีมเราไม่ตุยครับโคตรเจ๋งอ่าแต่ว่าเมื่อไหร่กูจะสี่วะเนี่ย <laughs> เกฟสี่แล้ว ปึ๊บ ว่าวเยอะหน่อยว่าวเยอะหน่อยนะเฮ้ยเพื่อนจะเล่นงั้นหรอรวบได้ป้าอ้าวหวานเจี๊ยบครับแบบนี้เรียบร้อยนะเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับผมเฮ้ย สามวิผมมีรถน้ำดำหัวครับ ผมจะไม่พลาด นี่ฉันฮิวให้นะฮะมาเล่นต่อดีกว่านะเออเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหดูมันเดินกวนตีนเหรอฮะเดินแบบนี้อุ้ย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  เฮ้ยนี่มันแทงจริงปะเนี่ย <laughs> มันมาแรงจังวะเฮ้ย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 กูจะหมดหลอดแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เกินไปครับพี่ชายโอ้โหกูต้องดอยยาเพื่อนเลยครับยาหลังป้อมฮะแต่ว่า เอาจริงไม่ค่อยอยากกลับบ้านเท่าไหร่ครับอยากเล่นต่อ <laughs> คนมันเซียนนะคนมันเซียนอ่าสับ skin นี้ผมชอบตรงตรงหมัดนะมันแบบเป็นสายฟ้าสายฟ้าหน่อยๆเหมือนปิกาจูดีนะเออถ้าแทนที่จะปล่อยหมัดไฟเนี่ยเป็นเป็นปล่อยสายฟ้าไปนี่คือเท่เลยนะคือแบบ คือไม่เล่นไม่เล่นสงกรานต์ของแท้เพราะว่าพกสายฟ้ามาด้วยอ่ะใครแบบสาดน้ำมาคือยิงสายฟ้าสวนอะไรอย่างเงี้ยครับเออมันจะกวนตีนมากเลยนะจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเก็บเพื่อนเราไปสองคนครับโอ้โห double kill กันเลยทีเดียวเออเหมือนเขาจะตีตื้นขึ้นมาแล้วเอ้ย น่าโซยมากเลยอ่ะ ฮึบเออ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วดีที่ skill สองเรามันชิ่งได้นะครับ patch ปัจจุบันตอนนี้อืม สู้ไปลุยกันต่อครับตอนนี้โอเมก้ากับลิเลน่าดัน wave มาแล้วมี creep อุ้ยช่วยด้วย <laughs> ป้อมผมป้อมผมจะแตกโอ้โหแล้วกูไถอะไรมาเนี่ยกูไถแท้งมาเออเอาเอาแม่งเนี่ยแหละอืมต่อยเรียบร้อย อุ้ยยังกันได้อยู่ครับลิเลน่าเอ้าจริงๆถ้าลิเลน่าตีป้อมนี่ป้อมแตกนะเขาหนีไปไหนวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะดูไม่ทันนะเก็บตรงนี้นาครอส อืมเฮ้ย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  ศึกเรานี่แบบว่าซ้ายขวาหน้าหลังจริงๆนะครับจังหวะนี้อ่า แล้วก็อย่างที่บอกครับฝั่งตรงข้าม <laughs> ตัวพลิ้วๆมันเยอะจริงๆนะอืมนาคอสนะครับลิเลียน่าฮาเตะแต่ว่าเกมยากๆนี่ผมว่าผมเดาว่านะคนดูน่าจะชอบนะครับผมอ่าก็เกมนี้เราจะทำได้ดีแค่ไหนก็มารับชมกันนะครับผม โป๊กไปครับโป๊กไปเรื่อยๆจึ๊บนี่จริงๆแล้วการใช้ skill ว่าวของมวยเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากนะครับเพราะว่า skill สองของเราเนี่ยมัน cooldown ไวอยู่แล้วนะครับแต่ตอนเนี้ย มาช่วยเพื่อนก่อนแต่ว่าเพื่อนรอดแล้วแต่ไม่รู้เราจะรอดหรือเปล่า <laughs> โอเคครับอ่าเราช่วยเพื่อนเพื่อนคนอื่นก็ช่วยเราครับทีมเวิร์กมันต้องอย่างนี้แล้วก็ท่า warp ไม่มีอะไรนะครับผมไปลุยกันต่อครับเกมนี้ก็สถานการณ์ดูดีนะไม่ได้เกมตามอะไรนะครับแต่ว่าผมแค่เล่นยากนิดหน่อยตรงที่แบบ skill หลบหลีกค่อนข้างเยอะแค่นั้นนะครับก็ต้องแบบเล็งให้แม่นขึ้นนะครับจังหวะนี้ขออัน มถ้าได้ ulti นะเขาไม่น่ารอดนะครับผมแต่ว่าเขา stun ผมไว้ก่อนนะจริงๆแล้วเวลา combo เนี่ยเราควร combo สองแล้วก็ ulti เลยนะครับแต่ว่าถ้าผมใช้ combo แบบนั้นเราอาจจะไปอยู่ใน position ที่ไม่ค่อยดีอย่างเช่นในป้อมเป็นต้นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เรา kill ได้แต่ว่าเราก็ตายอย่างเงี้ยอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบพยายาม skill หนึ่งงัดมาก่อนนะเมื่อกี้อ่าครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงกลางเกมนะครับสถานการณ์เริ่มตึงๆนะฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยโผล่ map ไม่ค่อยเห็นตัวนะครับก็จะเป็นแบบดูเชิงอืมโป๊กโป๊กระยะไกลไปก่อนนะฮะเฮ้ยตรงนี้ผมว่าน่าน่าโดนนะอืมแต่ว่าเขาหลบการรวบได้ครับผมแล้วก็เคลียร์ creep กลางแล้วกันนะครับจังหวะนี้นี่ถ้าเกิดว่าฮาเตะเผลอเนี่ยเราสามารถ skill สองชิ่งไปโดนได้นะครับเนี่ยครึ่งหลอดละแล้วก็ถ้าเผลออีกรอบนี่ ulti flick เลยนะ <laughs> ครึ่งหลอดแบบนี้นี่คือหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมโอเมก้าอืมเดินอย่างนี้ ลัดอย่างนี้มันต้องโดนนะถึงแม้จะแบบเป็นแท้งมันก็แบบต้องมีเจ็บบ้างหรอวะนาคอสอย่าครับ เพื่อความปลอดภัย ulti ออกมาก่อนเลยนะครับ ulti มวยนี่ใช้เข้าก็ได้ใช้ออกก็ได้นะเพราะว่า cooldown ไม่นานมากนะแต่ตอนนี้ creep ซ้ายตกแบบเยอะมากนะครับผมไม่มี ulti แล้วด้วยผมขอถอนตัวจากเลนกลางนะครับแล้วก็มาทำ wave ให้เพื่อนผมเป็นประเภทที่แบบว่าไม่ชอบเห็น wave แบบซ้ายขวาตกนะฮะต้องมาทำให้ตลอดไม่ว่าผมจะเล่นตำแหน่งอะไรก็ตามป่ะเคลียร์ wave กันครับรอเพื่อนเกิด patch นี้ก็เคลียร์ wave ง่ายหน่อยนะเพราะว่า skill สองชิ่งได้นะครับเฮ้ยนาคอสจะล้วงกบจริงๆเหรอวะ <laughs> เอาจริงดินี่เนอะโอ้ shutdown เลยครับแสดงว่าเก็บมาเยอะครับนาคอสคนนี้โอ้โหถ้าจะมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็จะกันไงวะเนี่ยไม่ไหวครับเอาละครับตอนนี้สกอร์แบบสูสีมากๆนะอยู่ที่ สิบสี่ต่อ สิบสอง นะครับผมเอ่อเออร์โรกับไวเลตไปขวาแล้วใครจะไปซ้ายวะถ้าไม่ใช่กู <laughs> ทำไมพวกนายไปอยู่เลนเดียวกันแบบนั้นแล้ว offlane กับ carry นายควรแบ่งมาซ้ายหนึ่งคนนะนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแทนให้ครับอืมโอ้เอาสักหมัดวะอืมครึ่งหลอดไปดิครับแรงอยู่นะแรงอยู่นะขอหมัดได้เป้าอืมโหแล้วมีฮาเตะอยู่ตรงนี้ด้วยครับไม่ค่อยปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวเราเล่น safe safe นิดนึงนะครับผมงัดทีบไปเลเลน่าอืมนึกว่าเขาจะแบบตี creep ต่อเราจะแบบลาด creep เขานะฮะโอเคครับตรงกลางเหมือนจะมีเรื่องนะฮะเป็นแนวดูเชิงมากกว่านะครับผมตอนนี้แบบไม่น่าจะมีใครกล้าเปิดใครนะจนกว่าแบบจะมีใครพลาดนะฮะอ่าเค wave ไปก่อนฮะขอ poke หน่อยครับหนึ่งเม็ดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ปัญหามาอีกแล้วครับ creep ล่าง <laughs> wave ล่างไม่มีใครกันเดี๋ยวเราจะสกัดตรงนี้นะไม่ให้เขาไปเติม กูต้องใส่แล้วล่ะนะครับโอ้โหชิบหายละ ผม skill หนึ่งไม่โดนฮาเตะครับเมื่อสักครู่นี้
เฟเกอร์
งานหยาบเอื้อเฮ้ยแต่ว่าไวโอทีมเราเก็บงานอยู่ครับ ยังไงเออ triple quad kill ครับผมลุยกันต่อครับตอนนี้ความตึงยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับฝั่งตรงข้ามดัน wave กันแบบเก่งจัด ตรงนี้แหลมไปนะครับสำหรับโอเมก้าโดนเก็บไปฮะแต่ว่าผมเหลือเลือดอยู่ครึ่งหลอดนะครับอาจจะช่วยเพื่อนได้อยู่แต่ว่าไม่เข้าลึกนะครับผมเอาละตอนนี้เข้าสู่ช่วงใกล้ late game นะครับสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูสีเลยนะครับ poke ได้ poke ไปก่อนนะตอนนี้เพื่อนเราตายอยู่สองคนนะเราต้องรอเขานะครับเล่นอะไรก็ใจเย็นนิดนึงเมื่อกี้ด้านซ้ายอย่าอย่าเข้าไปใกล้พุ่มนั้นโอ้โหผมแล้วเสียว เสียวแทนไวโอจริงๆครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์ wave ล่างกันโอ้ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน
เฟเกอร์
เกือบแตกครับจังหวะนี้ลุยกันต่อครับเกมนี้ผมแอบเศร้านิดนึงนะครับทีมเราไม่ค่อยสนใจ wave ซ้ายขวากันเท่าไหร่นะครับเน้นบวกเลนกลางกันเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้ mage อย่างเราเนี่ยไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนนะเราต้องมาคอยทำ wave นะครับ ถ้าเราไม่ทำป้อมมันก็จะแตกไปเรื่อยๆโอกาสแพ้มันก็จะเยอะกว่านะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับวัยรุ่นลงแรงนะ ให้ความสำคัญกับ wave นิดนึงครับซ้ายขวานะครับเดี๋ยว mage เขาจัดการเองนะเลนกลางอันนี้ผมต้องแบบวิ่งไปทุกเลนเลยนะเรียบร้อยครับป้อมซ้ายเรากันไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ต้องปล่อยแตกแล้วแล้วก็ wave ล่างครับถึงป้อมแล้วโอ เคครับเคลียร์ได้อยู่อันนี้คือแบบว่าคลิปผมนี่แทบจะไม่มีการบวกแล้วนะตอนนี้ <laughs> วิ่งทำ wave นะครับคนดูบอกเมื่อไหร่กูจะได้ดูมึงบวกวะเนี่ยนะฮะ คนดูก็ใจเย็นนะครับรอแป๊บหนึ่งนาคอสพิวนะฮะเฮ้ยฉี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  ผมละเสียวจริงๆเลยครับตรงนี้เราค่อยๆเล่นแล้วกันนะฮะ เป็นแบบ นี่ไม่ใช่ God Slayer นะโอ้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 ฉีเล่นเยอะครับฉีเล่นเยอะโอ้โห โดดไปรอด คีปก็เข้าอีกนะฮะ ขนาดไม่ใช่ God Slayer ยังปั่นป่วนขนาดนี้นะครับโอเคฮะอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้เราเสียป้อมล่างไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าเรามีโอกาสได้เปิด God Slayer ครับมาดูกันว่าเราจะใช้ God Slayer ตัวนี้อย่างคุ้มค่าหรือเปล่านะครับและ Violet โดนอะไรวะนะเรียบร้อยครับตัวแตก แต่ว่าเราได้ God Slayer อยู่ ก็ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า <laughs> ได้ God Slayer แต่เพื่อนตายหนึ่งคนก็อาจจะทำให้เราบุกลำบากนะครับอาจจะเล่นช้าๆรอมันม่วงนะครับประมาณนั้นอาจจะเสียมันม่วงฟรีไปสัก wave สอง wave นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้เออร์ลไปอยู่เลนอื่นบ้างได้ไหมนะฮะ นายแบบไปอยู่เลนอื่นแบบได้ไหมแบบอยู่หยุดอยู่เลนกลางทีนี่ warp ใส่หนึ่งทีนะครับอันนี้ warp ใส่เพื่อนนะไม่ได้ warp ใส่ฝั่งตรงข้าม <laughs> เฮ้ยผมไม่เคยเห็นเขาอยู่เลนเลยเขาอยู่แต่เลนกลางเว้ยผมจะร้องไห้แล้วเนี่ยแต่ว่าช็อตนี้ เปิดสวยอยู่ครับ เออ มัวหน่อยอร่อยดี มัวหน่อยอร่อยดี ทีไปหนึ่งทีดีไหมปั๊บเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดันสูงไปเปล่าครับฮาเตะ เราเห็นนะเราเห็นนะ ผมว่าทันผมว่าทันวาร์ปไม่ทันหรอก วาร์ปไม่ทันหรอกนี่นะมีตายเกิดมีตายเกิดงัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราเหลืออ่ามันม่วงอีกสอง wave นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้บาแลกหรือเปล่าน่าจะไม่ได้นะดูทรงแล้วนะครับมันม่วงตัวนี้เหลือเลือดแบบกระติดเดียวนะฮะ อาจจะได้ป้อมนอกนะครับแต่ก็ ลองเล่นดูเผื่อได้อู้ ผมว่าเสียวไวโอจริงๆเลยวะ ฝั่งตรงข้ามสามอะผมว่าไม่ไหวอะเอาแล้วตอนนี้นาทีที่สิบเก้านะครับและฝั่งตรงข้ามกำลังเปิด God Slayer อยู่โอ้โหผม มีแค่ผมกับกบว่ะตรงนี้ อาจจะชิงไม่ได้นะครับต้องปล่อยไปสำหรับ God Slayer ตัวนี้นะครับแล้วก็เรามาดูกันว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะบริหารการใช้ God Slayer ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างไรนะครับผม อันนี้เจ็บนะผมว่าจะไปรีนะครับ คีร่าครับดันขวาสวยมากนะครับ คือโดน God Slayer ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับผมดัน wave กัน wave จนกว่าจะเจอมันม่วงครบสามตัวนะฮะ เดี๋ยวนะเอ้ยโอ้โห ตุ๋ยป้อมอย่างนี้เลยนะครับเรียบร้อยพลังของโอเมก้าครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะฮะไปลุยกันต่อครับตอนนี้นาทีที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมหายาเตะทำ wave อืม มีเกิดครับ สวยไม่รู้ว่าผมตันเขาโดนได้ไงนะ <laughs> หรือว่าเขาใช้ skill สองเล่นนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราเป็นมวยแล้วจะเก็บฮาเตะได้นี่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ ดูจาก minimap นาคอสแบบ จะมาทำ wave อีกแล้วทำ wave เก่งจริงๆครับทีมตรงข้าม สุดอย่างยอดเลยทีเดียวอันนี้เรื่องเราครึ่งหลอดนะครับถ้าโดนนาคอสงัดปาดทีเดียวน่าจะตัวแตกเลยผมขอรีก่อนกันแล้วกันนะครับผม โหแล้วดูจาก minimap ผมว่า ผมว่าโดนตุ๋ยแน่นอน นะฮะโอเมก้ามาแล้ว กันยังไงวะเนี่ย ไม่ไหวครับได้แค่นี้นะเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนน่าจะเล่นต่อได้ครับเราโป๊กอยู่ไกลดีกว่า โอเค ขอแค่ไม่มีนาคอสมากวนใจเรานะครับทุกอย่างไม่ใช่ปัญหา แต่ตอนนี้เราใช้ลูกแก้วไปแล้วผมว่าสลับทิ้งแล้วก็ทำตายเกิดดีกว่าครับ สลับเกียวไว้ โอเคโอ้โหตูตาตอมแต้มทิตตี <laughs> เพิ่งเคยเห็นว่าสงกรานต์ว่ะ <laughs> ดูนวมดิดูนวมดิก็เท่เลยนะครับโอเคตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตายสองนะครับทีมเรายังอยู่กันครบห้าผมว่าถ้าออดีๆนี่ไหวนะ อาจจะขวาครับ เพื่อดันขวามาสวยจัดช็อตนี้ โอเค ด้านขวาเนี่ย creep เขาบางกว่าตูต้าตอมแต้มติตีด้วยนะครับถ้าเราจะจบก็ต้องจบด้านขวาเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะพยายามกันโซนไม่ให้ใครมายุ่งกับ creep นะครับปา skill สองไปเรื่อย อุ๊ย ulti ว่าว <laughs> เฮ้ยเราจะจบได้จริงๆเหรอเนี่ยเกมเนี้ย เหลือจะเชื่อตีป้อมเออ จบเสียทีก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นค่อนข้างยากครับฝั่งตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นฮายาเตะดิเลน่านาคอสนะครับดุกดิกกันมากๆเลยผม skill ว่าวเยอะมากๆนะฮะตอนนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจสกินใหม่สงกรานต์มวยนะครับผมก็อย่าลืมเข้าเกมไปทำกิจกรรมกันนะครับเห็นว่ามาวันที่ สิบเอ็ด นี้นะฮะสุดท้ายนี้ผมขอทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ